สวัสดีครับ วันนี้ mercular.com รีวิวหยิบหูฟังตัดเสียงขั้นเทพที่ทุกคนตั้งตารอ รอบนี้ Sony ก็ส่งหูฟังมาท้าชนกับตัวท็อปกับแบรนด์อื่นๆอีกครั้ง หลังจากทิ้งช่วงจากรุ่นก่อนหน้าไปถึง 2 ปีกับตัวนี้ครับ WF-1000XM4 ที่รุ่นก่อนหน้าก็ติดชาร์ตหูฟัง True Wireless ยอดเยี่ยมจากหลายสำนักรวมถึงของเราด้วยนะครับ ด้วยคุณภาพเสียงและการตัดเสียงที่ไม่เป็น 2 รองใครในรอบนี้เขาก็กลับมากับดีไซน์ใหม่หมดจด มีสีสันมาให้เลือก 2 สีครับแบ่งเป็นสีดำและสีเงิน ชิปประมวลผลใหม่ที่พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษ อัปเกรดระบบตัดเสียงให้ดีขึ้นจากเดิมและไดรเวอร์เสียงใหม่ที่ดียิ่งขึ้นครับ สเปคแน่นๆ อัปเกรดมาจัดเต็ม แต่ราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับ แถมตัวนี้ยังถูกกว่าที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ออกมาที่ราคา 8,990 บาท ซึ่งก่อนจะไปดูรีวิวของเราครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูแกะกล่องกันเลยครับ ในด้านของดีไซน์นะครับ อย่างที่เราบอกไปว่ารอบนี้เนี่ย Sony เขาดีไซน์มาแบบใหม่หมดจด ก็คือใหม่จริงๆครับ ตัวหูฟังมีขนาดเล็กลงจากเดิม ออกแบบเป็นทรงกลมๆพร้อมจุกหูฟังเท่านั้น ไม่มีส่วนที่ยื่นเกะกะแต่อย่างใด น้ำหนักประมาณข้างละ 7 กรัม โดยทาง Sony ใช้การออกแบบพื้นผิวตามหลักสรีระศาสตร์ รวมถึงการใช้แอปเพื่อตรวจดูว่าจุกหูฟังไซส์ไหนเนี่ยเหมาะกับเรา ซึ่งช่วยให้หูฟังสวมใส่ได้สบายและมีความกระชับยิ่งขึ้น ซึ่งเราลองใส่ดูแล้วก็เรียกได้ว่าใส่สบายเลยใส่ค่อนข้างง่าย แต่บางคนที่ไม่ชินเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนหูฟังจะหลุดออก บวกกับใครที่รูหูเล็กเนี่ยอาจจะใส่ยากนิดนึงครับ การที่ดีไซน์ของตัวหูฟังเนี่ยมีขนาดเล็กลงก็ตรงนี้ส่งผลให้ตัวเคสขนาดเล็กลงเช่นกัน โดยตัวเคสจะมีขนาดเล็กลงถึง 40% กันเลยทีเดียว โดยเคสของรุ่นใหม่ครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 40 กรัม ซึ่งการออกแบบใหม่นี้ทำให้ตัวเคสเนี่ยวางแนวตั้งได้แล้วนะครับ จากที่ตัวก่อนหน้าเนี่ยฐานจะเป็นแบบมนๆทำให้ไม่สามารถวางตั้งได้ ด้านหน้าของเคสจะมีไฟ LED นะครับบอกสถานะอยู่ตรงกลาง ด้านหลังเคสก็จะมีช่องชาร์จ Type C สำหรับเสียบชาร์จแบตด้วยนะครับ สำหรับสเปคการเชื่อมต่อนะครับอัปเกรดมาเลยนะครับบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 เชื่อมต่อได้ง่ายๆ โดยการหยิบหูฟังมาใส่ที่หูแล้วแตะตัวหูฟังทั้งสองข้างจนมีเสียงแล้วก็เชื่อมต่อบนสมาร์ทโฟนได้เลยครับ ตรงนี้ครับหากเชื่อมต่อธรรมดาเนี่ยเขาจะมี sampling rate ที่ 44.1 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ช่วงขับเสียงอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรือว่าถ้าใครมีเพลง High Res แล้วก็เชื่อมต่อแบบ ldac เขาก็จะมี sampling rate ที่ 96 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็จะมีช่วงขับเสียงกว้างถึง 20 ถึง 40 กิโลเฮิรตซ์เลยครับ โดยเจ้าตัว ldac เนี่ยจะมีการรับส่งข้อมูลมากกว่าบลูทูธแบบเดิมประมาณ 3 เท่า ซึ่งจะได้คุณภาพเสียงที่มีความละเอียดใกล้เคียงกับการเชื่อมต่อสายมากที่สุดเลยครับ โดยใครที่อยากฟัง ldac เนี่ยต้องเข้าไปตั้งค่าผ่านการตั้งค่าของมือถือ โดยเข้าที่บลูทูธของเราครับ กดปุ่มตั้งค่าหูฟัง กด HD Audio เลือก ldac หลังจากนั้นเข้าไปที่แอป Sony Headphone Connect จะมีโชว์สถานะว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อโดย codec อะไรอยู่นะครับ อันนี้จะใช้ได้ของฝั่ง Android เท่านั้น ฝั่ง Apple จะใช้ไม่ได้นะครับ ldac มาดูที่การควบคุมกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสสามารถแตะที่ตรงกลางหูฟังได้เลย ก็ควบคุมได้ตามนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะปรับแต่งการควบคุมเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ผ่านแอป Sony Headphone Connect ได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานครับ ถ้าเราจะดูหนังใน Disney Plus ดูใน Netflix ก็แทบจะไม่มี delay ครับ ฝั่ง YouTube Test ดูก็ไม่มี delay เช่นกัน ส่วนการเล่นเกมก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ถ้าไม่สังเกตมากก็จะไม่รู้สึกถึงความต่างเลยครับ มาดูเรื่องของไมโครโฟนกันบ้างครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของตัวเก่าที่หลายๆคนเนี่ยบ่นกันยุบยับเลยครับ ตัวนี้มีการปรับปรุงมาใหม่โดยใช้ไมโครโฟน Beamforming และเซ็นเซอร์ Bone Conduction เพื่อตรวจจับการพูดของเรา และไม่บันทึกเสียงรอบข้างทำให้เสียงพูดชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเราไป test กับตัวเก่าให้ดูด้วยนะครับว่าเสียงตัวนี้ดีขึ้นกว่าตัวเก่าขนาดไหนครับ
ครับผมตอนนี้ก็เป็นหูฟัง Sony นะครับรุ่นเก่านะครับ เสียงโดยรอบก็จะมีรถยนต์นะครับ แล้วก็ลมค่อนข้างแรงเลยมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนใกล้จะตกแล้ว เพราะฉะนั้นลมนี่แรงแน่นอนครับ แล้วตอนนี้นะครับกำลังลองกับเจ้าหูฟัง Sony WF-1000XM4 ครับผม เสียงโดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็มีรถผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆ ลมนี่ถือว่าค่อนข้างแรงทีเดียวเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ ก็โดยรวมนะครับอย่างไมโครโฟนเนี่ยก็เรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมาจากตัวเก่านะครับผม ถือว่าพัฒนาออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ
สำหรับสเปคกันน้ำครับตัวนี้สามารถกันน้ำได้แล้วนะครับ อัปเกรดมาเลยกันน้ำได้ระดับ IPX4 กันละอองน้ำกับเหงื่อได้ในระดับหนึ่งครับ ใช้ออกกำลังกายได้สบายหายห่วงครับ ในด้านของแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ระบุไว้ว่าใช้งานได้ต่อเนื่องนานถึง 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ก็สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยครับ และสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้อีก 16 ชั่วโมง ถ้าไหนลืมชาร์จเคสก็เสียบชาร์จทิ้งไว้แค่ 5 นาที ก็จะได้แบตเตอรี่มาเต็มๆ 1 ชั่วโมงเลยครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้อีกข้อนึงเลยครับ นอกจากจะเสียบชาร์จ Type C ได้แล้ว ตัวนี้ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ โหมดของการตัดเสียงหูฟังในรอบนี้ ส่วนจุกหูฟังที่เป็นโฟมครับ แค่ใส่ไปก็สามารถตัดเสียงเบื้องต้นได้ดีในระดับหนึ่ง แต่พอเปิดโหมดตัดเสียงแล้วเนี่ย ตัวนี้ได้ยินเสียงเนียนกริบเลย แค่ลองใส่เฉยๆ ก็ตัดเสียงได้ค่อนข้างดี พอเปิดเพลงจะไม่ได้ยินอะไรเลยครับ ซึ่งตามปกติหูฟัง True Wireless ยังพอได้ยินเสียงข้างนอกพูดคุยอยู่บ้างเล็กน้อย เมื่อเราไปเทียบกับตัวอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนว่าเสียงตัดได้ดีกว่าจริงๆ นอกจากนั้นเราสามารถตั้งค่าต่างๆ เพิ่มเติมได้ผ่านแอปในโหมด Adaptive Sound Control ซึ่งระบบจะตรวจจับได้เองว่าควรใช้โหมดใดในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็น Staying นะครับที่มีการตัดเสียงรบกวนรอบข้างถึง 100% Walking ที่จะรับเสียงภายนอกเข้ามาส่วนหนึ่ง Running รับเสียงภายนอกเข้ามามากสุด Transport ตัดเสียงรบกวนขณะเดินทาง นอกจากนั้นครับโหมด Adaptive Sound Control เนี่ยก็ยังมีการตรวจจับการตั้งค่าที่เหมาะสมให้เอง โดยจะอ้างอิงจากตาม location ของเราที่เราอยู่ด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะปรับโหมดให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเรานั่นเองเลยครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่รีวิวเสียงนะครับ เดี๋ยวเราไปดู key highlight กันก่อนเลยครับ มาดูด้านของเสียงกันบ้างนะครับ เริ่มที่สเปคเลย driver เขาใช้เป็น driver Neodymium ขนาด 6 มิลลิเมตรที่เขามีการอัปเกรดปรับปรุงขึ้นมาใหม่ โดยเพิ่มความยืดหยุ่นของไดอะแฟรมและเพิ่มแรงดึงดูดของแม่เหล็กให้เยอะขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทำให้ได้เบสที่ลงได้ลึกและรายละเอียดดนตรีที่ชัดเจนยิ่งขึ้น จากที่เราฟังดูแล้วครับตัวนี้เสียงจะออกในทางโทนอุ่นๆ เสียงเบสที่ได้จากหูฟังตัวนี้เป็นเบสที่มีมวลแน่น เป็นเบสที่กระชับ เก็บตัวเร็วและลงได้ลึกในระดับหนึ่งเลย แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าเบสบวมเลยทีเดียว เป็นเบสที่แน่น ไม่ล้นจนไม่รบกวนเสียงย่านอื่นครับ ทางฝั่งของเสียงกลางครับ เนื้อเสียงหนาระดับปานกลาง รายละเอียดเสียงร้องเนี่ยค่อนข้างดีเลย สัมผัสได้ถึงระยะห่างของเครื่องดนตรีและเสียงร้องได้ง่าย ส่วนเสียงสูงก็ยังเป็นย่านที่โอเคเช่นกันครับ ไม่แหลมจนบาดหู หางเสียงทอดยาวได้ไกลประมาณนึงเลยครับ ส่วนเวทีเสียงตัวนี้อยู่ในระดับปานกลางครับ ไม่ได้กว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไป แล้วก็มีมิติหน้าหลังที่ดีด้วยนะครับ ฟังแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดครับ ซึ่งถ้าใครอยากปรับแต่ง EQ เพิ่มเติมให้ถูกสไตล์การฟังเพลงของเราก็สามารถทำได้ในแอป Sony Headphone Connect เลยครับ มีให้แบบจุใจแน่นอน โดยสรุปแล้วครับแนวเสียงออกแนว balance เลยครับ น่าจะเหมาะกับนักฟังเพลงแทบจะทุกแนวโทนเสียงฟังง่ายสำหรับใครที่ชอบเบสก็สามารถจดตัวนี้ลง list ไว้เป็นตัวเลือกได้เช่นกันเลยครับ ส่วนใครที่สงสัยว่าตัวนี้เนี่ยต่างจาก Sony WF-1000XM3 ยังไงครับ ทางเราก็ทำสรุปมาให้ตามนี้เลยครับ ก็สรุปเลยครับ เจ้า Sony WF-1000XM4 เนี่ยก็เป็นการต่อยอดที่ประสบความสำเร็จมากๆ Sony ปรับปรุงทุกอย่างได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ ทั้งดีไซน์ที่ทำมาใหม่ รวมถึงการปรับปรุงชิปภายในที่ทำให้ตัวหูฟังมีเทคโนโลยีที่ดีและจัดเต็มมากๆ คุณภาพเสียงนี่ก็เช่นกันครับ ใครที่สนใจซื้อไปฟังเพลงก็รับรองว่าจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน รวมถึงไมโครโฟนที่มีการปรับปรุงใหม่จากเดิมด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นหูฟังที่ครบเครื่องเลยทีเดียวครับกับราคาที่ 8,990 บาทนะครับ ถ้าได้ครบเครื่องขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มแล้วก็ไม่แพงนะครับ แถมสเปคเนี่ยจัดเต็มก็สู้หูฟังตัวท็อปๆตัวอื่นได้สบายครับ ส่วนในเรื่องที่ต้องระวังก็ยังมีอยู่บ้างตรงที่เราบอกไปข้างต้นเลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับการใช้หูฟังตัวนี้นิดนึงตอนใส่ครั้งแรกครับ เพราะว่าอาจจะหลุดง่ายนิดนึง บวกกับจุกหูฟังที่ให้มาเพียง 3 ไซส์อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ดูรีวิวนี้แล้วสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ www.mercular.com ได้เลย ทางเราแปะลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอให้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วย แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ